รังต่อค่ะพี่น้อง น่า น่าจะแม่นต่อหัวเสือค่ะ พู้นฟังพู้น แกงแบบลาวลาวเราเลย มีแต่ มีแต่หน่อไม้ บ้านนาพาสุขสวัสดีจ้า กินข้าวเช้าแล้ว ปูก็มาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิครึ้มครึ้มแหน่จักหน่อย ย่างเลาะไปเลาะมาก็มาพ้อของดีเนาะพี่น้อง มาพ้อรังต่อค่ะ รังต่อค่ะพี่น้อง น่า น่าจะแม่นต่อหัวเสือค่ะ ถ้ามาเห็นรังต่อแนวนี้ก็ถือว่าอีสานบ้านเรานี่ยังอุดมสมบูรณ์แหน่อยู่เนาะค่ะ มื้อนี้ปูก็สิมาตัดไม้เนาะค่ะ ตัดไม้ที่ ที่ล้มจากการขุดลอกห้วยเนาะค่ะ ลอกห้วยโครงการธนาคารน้ำค่ะ เก็บกักน้ำไว้ท่าใช้ยามแล้งเนาะ อยู่หัวนาผู้ใดผู้นั้นก็ต้องเคลียร์เอาเองค่ะ ไม้ที่เพิ่นลอกห้วยเนาะ ไม้ที่เกิดจากการลอกห้วย มื้อนี้ก็มากับพ่อจ้ะ พ่อ
สวัสดีครับ
<laughs> เพิ่นสีแขวเลื่อยค่ะ เดี๋ยวสิไปตัดไม้กันเนาะ มากับตั้มค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พามาตัดไม้ไปเฮ็ดฟืนครับพี่น้องไปเฮ็ดฟืนไปเผาถ่านครับ
มากับโฟเกนค่ะ
สวัสดีครับ ไปแช่น้ำไหมนี่
ล็อกโคไปเล่นน้ำทางไหนมา ฮะ เจ้าหมาตัวดำไปเล่นน้ำไสมาลูก
แล้วก็
บอดี้การ์ด <laughs> คนหมานคือเก่าค่ะพี่น้อง มาตัดไม้ก็ได้หน่อไม้พ้อหน่อไม้นำเนาะ สับหน่อไม้ไปแกงเราบัดนี้
โอ้แข็ง โอ้ หัวหน่อยก็ได้
หน่อในดินบ่
หน่อยพอละ
อืม
โอ้
อืม <laughs> โอ้ ถ้าหน่อขนาดนี้ สามหน่อสี่หน่อนี่แกงหม้อบักใหญ่เลยเดะนี่
โอ้
หักเลยเฒ่า ตัวแก่มันเราก็ได้ฟันออกคือเก่าล่ะ
อืม
นั่นน่ะ พอละ
เขาหาสิบ่ล่ะเออโอ้ย
เอ๊ะ <laughs>
แล้วไป
ไปเรา โอ๊ย
ผมก็ตายแล้วกว่าเดียวโอ้ยนี่เด้นอนหนึ่ง
แน่ พ้ออีกแล้ว แกงหม้อใหญ่ๆเนาะ กินสองเรือนเรา ใส่กะต่าเลยเฒ่า กะตาคืองามแท้ โอ้ หมานขนาดเลย อืม
แน่นอนอยู่หน้าบ้านลมพัด
บักพร้าวพี่น้อง แบบดกเลย ตัดไม้มาเมื่อยๆพี่น้อง แม่ยายผ่าบักพร้าวพอดีเลย นี่แม่จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ผ่าบักพร้าวยาย
ผ้าผ้าไว้ทาน้ำเนื้อกำลังพอดี
โอ้
กำลังเป็น
มุย
น้ำมันหวานหวาน
แม่เอาโอมาเบิ่งแม่หนูจะซิมแม่ โอ้ยเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ
หวานนี่น่ะหวานหวานมะพร้าวน้ำหอมเนาะ
อืม
ข้าวน้ำหอม
หวานอีหลี พ่อมากินบักพร้าวพ่อ
นี่อันผักหอมเจ้าบ่เอาบ่
สูตรได้ตาหน่อย
อืม สูตรกินหน่วยไปหน่วยมัน <laughs> ส่วนสูตรจีง่ายบ่มีใน
นี่ล่ะค่ะอีสานบ้านเราอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ปลูกทุกอย่างที่เรากิน กินทุกอย่างที่เราปลูกค่ะ อันนี้บักนาว ผักอีตู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเก็บไปใส่แกงหน่อไม้นำเนาะ โอ้ย อาบน้ำเป็นตาเย็นสบายดีแท้
เออเย็นเลยลูกเอ้ย ตั้งว่าคนเฮานี่ล่ะ ถือเย็นก็มีแห้ง กล้วยงัวคือกันกับคนเฮานี่ล่ะ ถือเย็นก็มีแห้ง เบิ่งลูกเบิ่งคอยหดให้อุ่นเย็นบ่ได้หดหลายมื้อละ ครึ้มที่ล่ะ ออกมาก็ย่านแดน
อืม เกิดเป็นควายพ่อใหญ่เศษนี่ สนุกสุขสำบายคัก ยามมื้อแลงมาก็ได้อาบน้ำ
อืม อาบในลูกเอ้ยมันร้อนมันเอาหลาย
อืม อ้วนแรง อ้าว
อ้าวนางเอกข่อยคือ
นางเอก
นางเอกข่อยคือ
ถูกน้ำหาวดองดองเด้อนางเอกนั่นนั่น
อืม คือเสือเบือคือยอนยอนบุญ
เริ่มขั้นตอนแรกก็คืออิหยังแหน่เจ้าใส่อิหยังแหน่เฒ่า
ตำยะนาง ตำยะนางใส่ข้าวเบือ
อืมตำยะนางใส่ข้าวเบือ
คั้นเอาน้ำมัน บางคนเพิ่นก็สิยองเอานะ ยอง ยองยะนางต่างหาก แล้วก็จั่งตำข้าวเบือใส่นะ แต่ว่าข้อยมักตำใส่แนวนี้ ข้อยว่ามัน มันเข้าน้ำเข้าเนื้อดี เดี๋ยวเติมน้ำอีกรอบหนึ่ง
เสร็จแล้วก็เอาขึ้นข้างไฟเลยครับบัดนี้ อิหยังล่ะเฒ่า
ปรุงเลยเด้อเฮ้ย
หึ
ปรุงเลยเด้อนะ
ปรุงเลยบ่
ครับ
มีหยังแหน่น่ะ
ใส่บักพริก บักพริกตำหยาบหยาบ
ตำหยาบๆ
มีลูกโดดนำแต่ว่าใส่ทีหลัง ใส่ตะไคร้ ตะไคร้นี่ก็แล้วแต่บ้านนะ บางคนก็ใส่ บางคนก็บ่ใส่ สูตรไผสูตรมันเนาะ
อืม
บ่มีกฎตายตัว แกงหน่อไม้บ้านไผบ้านมัน
ก็สูตรนี้น้ำข้นบ่นี่ สูตรอุบลน้ำข้นๆครับ
ข้น ข้นอุจุ ใส่ผงนัว ตัวนี้
อ่าใส่ลงไป
ตัวนี้ใส่หลายแซ่บหลาย
ผงนัว ตามด้วยปลาแดก
น้ำปลาแดก
ปลาแดกอันนี้ปลาแดกยายสังมาจากอุดรหมดเด้อครับนี่
จ้า ปลาแดกแซ่บ ใส่หยังก็แซ่บ ท่าหม้อเดือดก่อน จั่งค่อยชิม คนคนแหน่จักหน่อย บ่ให้ข้าวเบือมันติดก้นหม้อ
ช่วงที่ข้างหม้อก็มันคนไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องย้านข้าวข้าวเบียร์มันติดก้นหม้อครับ แล้วก็ซิม ผู้ใดมักนัวก็ก็เพิ่มน้ำปลาเข้าไปอีกจักหน่อยครับ
ซิมก่อน ก็สิใส่ลูกโดดด้วยบัดนี้
หลังจากรสชาติถูกใจแล้วก็ใส่ลูกโดดครับบัดนี้
อืม
โอ้ ไอออกทวนๆเลย พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
ข้นคักเลย
น้ำข้นๆครับพี่น้อง
แกงแบบลาวๆเราเลย มีแต่ มีแต่หน่อไม้ล้วนล้วน อืม พอดี ใส่ผักอีตู่แล้วปรุงเลยเด้อนี่
วันนี้ก็ใส่ผักอีตู่ว่าซั่นครับ
บางคนก็ใส่ผักขา บางคนก็ใส่ผักกะแยง เราใส่ผักอีตู่
ครับ
เก็บอยู่สวนเรานี่
เพราะว่าผักข่านี่มื้อนี้หาบ่ได้ครับ ใส่แต่ผักอีตู่ไปก่อนครับมื้อนี้
อุ้ย หอมห่วยห่วยเลย
เป็นอันเสร็จพิธีแม่นบ่นี่
แม่นจ้ะ
ครับเป็นอันเสร็จพิธี
ปิดฝาแล้วก็ปรุงได้เลย
อ้าวมากินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้มีแกงหน่อไม้มื้อนี้ อาหารหลักมื้อนี้
มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า
ตั้มบ้านนาพาสุขขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ